จำนวนคละบวกจำนวนคละ มีอยู่สองวิธีในการหานะคะ วิธีที่หนึ่งคือการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน แล้วก็บวกเศษส่วนปกตินะคะ
การบวกเศษส่วนในข้อนี้ก็มีสองวิธีนะคะ การบวกเศษส่วนก็คือทำส่วนให้เท่ากันหรือใช้สูตรผีเสื้อ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จากตัวอย่างสามเศษหนึ่งส่วนสองบวกกับสี่เศษสองส่วนสามวิธีการทำนะคะก็คือเขียนโจทย์ก่อนสามเศษหนึ่งส่วนสองบวกกับสี่เศษสองส่วนสามเปลี่ยนครูบอกว่าให้เปลี่ยนคละเป็นเกินก่อนใช่ไหมคืออะไรหลักการคืออะไรนะเปลี่ยนคละเป็นเกินใส่ตัวส่วนเดิมรอตัวส่วนเดิมฝั่งนี้เลขอะไรสองฝั่งนี้อาเช่นเลขเครื่องหมายบวกนะคะฝั่งนี้เลขสามนะคะใส่รอไว้เลยแล้วข้างบนหายังไงของแต่ละแต่ละเศษส่วนตอนนี้ก็สามคูณสองได้หกหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดฝั่งนี้ค่ะสี่คูณสามได้สิบสองบวกอีกสองเป็นสิบสี่ตอนนี้บวกกันได้หรือยังคะการบวกบวกแบบไหนนะดูที่ตัวส่วนใช่ไหมตัวส่วนเลขสองกับเลขสามจะใช้วิธีไหนดีผีเสื้อหรือทำส่วนให้เท่ากัน
วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือใช้สูตรผีเสื้อนั่นเองค่ะ ลงมือเลย เอาคูณนะ คูณไขว้แบบนี้ปีก จากเครื่องหมายบวกตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ข้างบนนะใส่ไปเลยคำตอบคุณครูจะพร้อมหาคำตอบละ ดูก้นก่อนสองคูณสามได้หกใส่รอ เครื่องหมายอะไรบวก ตรงนี้ที่ไม่พอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอเขียนไว้ข้างๆสามคูณเจ็ดได้ ยี่สิบเอ็ดใส่รอตรงนี้ได้เลย ใส่ไปเลยยี่สิบเอ็ด อีกฝั่งนึงล่ะ สองคูณสิบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย สองคูณสองคูณสิบสี่ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะคะ ตอนนี้สองเลขนี้เอามาบวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่คะ ส่วนรอคือเลขหกเนาะ ข้างบนบวกกันได้เท่าไหร่ แปดบวกหนึ่งได้เก้า สองบวกสองเป็นสี่ ตอนนี้คำตอบของเรา มันอยู่ในรูปอะไรเอ่ย เศษเกินใช่ไหม ถ้าเศษเกินเราก็ต้องตอบเป็นค่าอีกทีหนึ่ง ทำยังไงดี ตั้งหารเลย ขอพื้นที่ตรงนี้นะ หารเล็กๆ สี่สิบเก้า หารด้วยหก หกคูณอะไรใกล้เคียงสี่สิบเก้าคะ หกเจ็ดได้สี่สิบสอง ลบกันเหลือ อ่า ต้องมากกว่านี้ได้อีก หกอะไร หกแปดได้สี่สิบแปด ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ ตอนนี้ได้แล้วคำตอบของเรา ส่วนเดิมคือเลขหก หกคูณอะไรนะใกล้เคียงสี่สิบเก้า หกคูณแปดได้สี่สิบแปด ขาดอีกเศษเท่าไหร่ เศษหนึ่ง นี้เป็นคำตอบที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีนี้คือวิธีที่สองนะคะ โดยใช้การแยกบวก แยกบวกแบบไหนเอ่ย ก็คือแยกบวกจำนวนนับบวกกับจำนวนนับ เศษส่วนก็บวกกับเศษส่วนนะคะ ดังตัวอย่างเลย จากตัวอย่าง โจทย์คือ ห้าเศษสองส่วนห้า บวกกับ สี่เศษสามส่วนสี่ จากข้อที่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนคะเป็นเกินใช่ไหม แต่ข้อนี้จะสอนแบบไม่ต้องเปลี่ยนคะเป็นเกิน คือตัวเลขข้างหน้า จำนวนนับก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านะคะ สีเขียวนี่นะ เอามาบวกกันเอง และเศษส่วนก็บวกกับเศษส่วนนั่นเอง คือแยกคิดนะคะ อ้าว ต่อไปเริ่มเลย ห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย ห้าบวกสี่ได้ เก้านะคะ แล้วข้างหลังล่ะ เศษส่วนเราบวกกันได้เลยไหม ส่วนเท่ากันหรือยัง ไม่เท่ากัน บวกกันได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่เราหาคำตอบได้วิธีไหนบ้าง ทำส่วนให้เท่ากันหรือสูตรผีเสื้อก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างนั้นขอใช้สูตรผีเสื้อเพื่อให้รวดเร็วนะคะ ครูวาดเลยนะคะ เอาลงมือ เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกเนาะ บวก เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก อ่ะ เรามาเริ่มเลย ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ แล้วสองคูณแปดล่ะ เออ สองคูณสี่ล่ะ สองคูณสี่ได้ สองสี่ แปด อีกฝั่งนึงล่ะ ห้าคูณสามได้ ห้าคูณสามได้ สิบห้า ตรงกลางนี้เครื่องหมายอะไรนะ บวกย้ายขึ้นมา อันนี้เปลี่ยนเป็นดาว ดอกจันนะคะ อ่า ได้ใหม่เลย อ่า วงเล็บเหมือนเดิม ได้เป็นแปดบวกกับสิบห้า ทั้งหมดส่วนด้วยยี่สิบนะคะ ตอนนี้ตัวเลขข้างหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมก่อน บวกกับเท่าไหร่ แปดบวกสิบห้าได้ได้คะ แปดบวกสิบห้า ได้ยี่สิบสามส่วนด้วยยี่สิบ ตอนนี้สังเกตว่าเศษส่วนข้างหลังนะคะ ยังเป็นเศษส่วนเกินอยู่ เราต้องแยกเป็นจำนวนคละอีกทีนึง โอเค เก้าข้างหน้าเขียนเหมือนเดิม บวกกับ ส่วนยี่สิบรอก่อน ยี่สิบเดิมนะ ยี่สิบจุดนี้นะ เขียนรอไว้ก่อน ยี่สิบคูณข้างหน้าคูณกับเลขอะไรแล้วใกล้เคียงยี่สิบสาม ยี่สิบคูณหนึ่งได้ยี่สิบขาดอีกเท่าไหร่คะ ขาดอีกสาม ตอนนี้เราจะใช้วิธีนี้ค่ะ ครูบอกว่าตัวเลขบวกตัวเลขใช่ไหม ตอนนี้เอาหนึ่งกับเก้าบวกกันได้เลย ออกมาเป็นสิบได้ออกมาเป็น เศษส่วนเหมือนเดิม เพราะไม่มีตัวบวกนะคะ มาต่อเลย เสร็จแล้ว